ส สวัสดีครับผม สวัสดีครับ พาพากันทำอะไรอยู่ครับผม สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมช่อง Piak Park นะครับผม ก็ ห่างหายไปนานเลยนะครับผมไม่ได้มา เล่นนาน ถือว่านานเติบอ่ะ วันนี้ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับผมวันนี้ก็จะมาเล่น Azar อี พี สิบ อี พี สิบนะครับผมที่เราหายไปนานที่ไม่ได้เล่นนะครับ เป็นยังไง ไปดูกัน ไปเลย เอาแล้วนะครับผม ไปเลย สวัสดีครับผม ก็ก็ก็อยู่แล้วอะครับ ตายแล้ว โอ้โหเอาอย่างนี้เลยโอเคครับผม ว้าวสวสวสว สวัสดีครับผม อ่าอ่าสวัสดีครับ
พี่ครับพี่ครับพี่หน่อยนะครับ
ครับ คนคนนั้นไปไหนแล้วครับคนนั้นน่ะ
คนไหนครับ
คนนั้นน่ะ
อาจารย์ครับ
สวัสดีครับครูครับ
ได้ครับ ดูครับอาจารย์
โอ้ โอ้ไปแล้วครับไปแล้ว ถึงเธอจะขบฉันเล่น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม เออ
พี่ชื่ออะไร
อะไรครับนี่ครับอะไรครับนี่
พี่ชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อเปียกครับผมแล้วชื่ออะไรครับผม
ชื่อลึกค่ะ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อลึก
ไม่ค่อยได้ยินเลยอ่ะ โคตรโก้อ่ะ แม่มึงเนี่ย ไม่มีใคร ไม่อยากจะมีใคร สวัส สวัสดีครับเน็ตช้าไปหรือเปล่าครับผม
อะอะไรนะ
เน็ตเน็ตช้าหรือเปล่าเนี่ยเน็ตช้าหรือไหมเนี่ยเน็ต
ใช่ค่ะ
พาพากันทำอะไรอยู่ครับผม
กำลัง
กำลังจะเรียน
ใช่ค่ะ
อืมตั้งใจเรียนหน่อยครับผม
ขอบคุณค่ะ
อย่าแบบ อย่ามาเล่นเลยเอซงเอซ่าเนี่ยตั้งใจเรียนดีกว่า
โอ้โห
เรียนแล้วแล้ววิชาต่อไปเรียนวิชาอะไรครับ
อังกฤษค่ะ
อังกฤษ
โอ้
อืม ก็ตั้งอกตั้งใจเรียนเด้อ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ไปครับผม
ดีที่โกครับผมสวัสดีที่โก
สวัสดีครับ
ครับผม หน้าใสปิ้งเลยเนาะ
โอ้ย พี่ก็เหมือนกันนั่นแหละ
เอ้ย ไปแล้วไม่อยากบ่น้ำดอก เห็นเธอ
อาจารย์ก็ใคร จะบอกว่าเพื่ออะไรสก๊อตสวยไหมสวย ก็ ก็มันออกแนวที่ที่ ชอบนี้
อะไรครับเนี่ย อะไรครับ
โอ้โห
อะไรครับเนี่ย
หน้าขาวไม่ไหวแล้ว ใช้ครีมอะไรครับเนี่ย
ครีม ครีมอะไรดีว่าครีมที่แบบว่าที่ ที่ ที่อะไรวะที่คีบรถนะ <laughs> ตลกตลก พี่ทำพี่ทำไมเน็ตช้าพี่เน็ตช้าเน็ตช้าเน็ตช้ามากเลย
เน็ตกาก
เน็ตอบตเหรอพี่เนี่ย
นี่ใช้เน็ตอะไรดีวะ
เน็ตโรงเรียนหรือเปล่า
เน็ตประยุทธ์
เน็ตโรงเรียนหรือเปล่า
เน็ตประยุทธ์
อืมโอ้โหประยุทธ์แจกเน็ตด้วย
แจกดิแจกตอนช่วงโควิดใหม่
อืม อันนั้นเล่นไม่ได้ถึงวันนะไม่ถึงครึ่งวันนะ
ๆอะไรนะ
มันกากจริงๆพี่ผมพูดบ่ได้ดอกมัน
ทำไมน่ารักจังเลย
น่ารักแล้วไม่เห็นบอกว่ารักเลยครับ
น่ารักแบบนี้มีบ่อยๆ โอ้เจ็บ
อะไรครับเนี่ยส สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
น้องคนที่เขา
พาพากันทำอะไรอยู่ครับผม
อะไรนะ
ทำพากันทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อส่องกระจกอยู่
ส่องกระจก ส่องกระจกดูเลยนะครับว่า เกิน แฟนแฟนผมก็อยู่ในกระจกแหละครับ
ตาย
ไม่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 
จะฟังเราก็รู้เรื่องอะไรนะ
ทำทำไมจะฟังไม่รู้เรื่อง
ทำไม คนที่ไหนอะ
เป็นคนทุกที่ครับผม
ค่ะแค่นี้นะคะ
<laughs>
ค่ะ
ฝากเพลงนี้ลงตัว กลางคืนไม่หลับไม่นอน
อะไรคะ
กลางคืนไม่หลับมานอนมานอนอะไรตอนนี้
เป็นไข้ค่ะ
เป็นไข้เหรอครับ อืม เออ <coughs> เป็นไข้ต้องไปหาหมอ เป็น อะไรเนาะ ทำไมไม่ต่อให้น้อย
ว่า
ก็ตอบว่า เป็นอะไร ดีเนาะ ประมาณนี้ครับ
แฟนไปไหนเนี่ย
แฟนไม่มีครับผม
ไม่น่าเชื่อ
จริงไม่มีแฟนไม่มีครับ
อายุเท่าไหร่เนี่ย
ให้ทาย โคตรแม่นนะ อายุเท่าไหร่เนาะ
อยู่จังหวัดอะไร
อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
อายุสิบเจ็ด
สิบเจ็ดปีมห้า
อยู่จังหวัดอะไร
อยู่จังหวัดหนองบัวลำพูครับผม อยู่อยู่จังหวัดอะไรครับ
กาฬสินธุ์ค่ะ
กาฬสินธุ์ อืมคนกาฬสินธุ์ตัวนี้ กาฬสินธุ์มีอหย่างดีครับท่านนั้น
ค่ะ
กาฬสินธุ์มีอะไร มีอะไรเด่น
ไม่รู้ดิไม่
โอ้โหใช่คนกาฬสินธุ์จริงหรือเปล่าเนี่ย
หมายถึงสถานที่ท่องเที่ยว
ใช่อะไรประมาณนั้นแหละ
ก็ พิพิธภัณฑ์สิรินธร
อะไรนะ
พิพิธภัณฑ์สิรินธร
พิพิธภัณฑ์สิรินธร โอ้ไปละนอนพักเด้อเดี๋ยวพอเช้าเด้ไข่นะ
กำลังเช้าแรก
ครับ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสสสทำทำทำ ทำอะไรอยู่ครับผม
ลอยมาไหลไหว้ค่ะ
อะไรนะครับ ร้อย
จะน่ารักไปไหนเนี่ย
ร้อยมาไหน <laughs> ไม่ไม่ไม่ได้ไปไหนครับผม ร้อยร้อยมาลัยร้อยมาลัยไปไหนครับ
พี่อยากได้เฟซอ่ะ
อยากอยากอยากได้เฟซเหรอครับอยากได้เฟซก็ add มาเลยครับผม
พิมพ์ให้หน่อยพิมพ์ให้หน่อย
ไม่มี
ไม่มีก็พิมพ์มาเลย แคปไม่เป็นอ่ะ แคปเป็นไหม
พี่สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
พี่ครับแสกกลางให้ด้วยนะพี่
แสกกลางนี่ก็แสกแล้วนี่
บัตรเบรเป็นยังไงอะพี่
<laughs> ปัดเป๋แสกกลางก็ยังโดนเทปัดเป๋ก็เหมือนเดิมนะครับ
โอ้ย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 
ไม่ไม่ไม่เล่าไม่เรียนเหรอครับเนี่ยไม่เล่าไม่เรียนเหรอ
ไม่เล่าครับเรียนครับ
นี่ของของแท้ว่ะ อยู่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 ปมมไหนแล้วเนี่ย
มหนึ่งครับ
มหนึ่งโอ้โหมหนึ่งนี่อายุประมาณ
มหนึ่งสามดาวครับ
สิบ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เรา
ไม่มีใคร
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ น่ารักไม่เห็นรักเลยครับผม อะไรนะครับ ผม ผมบอกได้ยินผมบอกได้ยิน ฝาก
เพื่อนผมน่ารักครับเพื่อนผมน่ารัก เพื่อนผมน่ารักครับ
<laughs> ครับผมสวัสดีครับ
เพื่อนผมน่ารักครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับผมด้วย
สวัสดี
ครับผมสวัสดีครับ ทำ
น่ารัก
ทำอะไรอยู่ครับผม
นั่งเล่น
นั่งเล่น นั่งเล่นอะไรอยู่ครับผม
เออ ค่ะ
<laughs> โทรถามไม่ตอบยิงโพด
เออบริยิง
ถามมาตอบเนาะโอ้ยิงโพดยิงโพดยิงโพด
นั่งเรียนนี่แหละ ว่า
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรอยู่ครับผม
ไม่ได้ทำอะไรค่ะ
อ่า
อะ
อ่า
อะไร
ไม่ไม่มีอะไรครับผม <laughs> ไม่ไม่คิดจะถามผมหน่อยนะครับผม
คะ
ไม่แบบว่าจะถามเออชื่ออะไรครับอะไรชื่ออะไรครับอะไร
พี่ยังไม่ถาม ก็ไม่ถามบ้างอะ
เอาถามแล้วนี่ชื่ออะไรนี่
ชื่อลูกพับค่ะ
ลูกพับ พับพับได้ไหมครับ
เล่นไปเรื่อย
ก็
ชื่ออะไร
ชื่อชื่อเปียกครับผมชื่อเปียก
เปียก
ใช่ เอา
ไอเปียกประสาท
ว่าไป
อายุเท่าไหร่
ให้ทาย
เก้า
ยี่
ยี่สิบ
ครับ
ยี่สิบเป๊ะ
กี่เป๊ะเลย
เรียนอยู่ปะ
ไม่เรียนแล้ว
ทำไม
ก็ไม่
ขี้เกียจ
ไม่ได้ขี้เกียจไม่ได้อะไรก็ขี้เกียจนะ
ทำงานปะ
ทำงานเหรอ ทำงานก็ ก็ลาออกแล้ว
ทำไมอ่ะ
<laughs> เศรษฐกิจไม่ดี บ้านพีก็อยู่ลำบาก <laughs> แล้วอายุเท่าไหร่ครับ
แปดค่ะ
สิบแปดเรียนอยู่ใช่ป่ะเนี่ย
ใช่มอง
อืมมหก ใกล้แล้วเนี่ย
ใกล้แล้วกันละ
ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียว
อีกนิดเดียวจะสวย
อืม ผมรอติดตามอยู่ครับผม
อืมของนะ
โอ้โหแต่ตอนนี้ผมบอกเลยว่าสวยอะใช่จริงสวยจริง
จริงปะเนี่ย
จริงจริงผมจริงจริง พูดจริงนี่ หน้าโคตรหวานเลย
อยากลองกินลูกพับไหม
อะไรนะ
อยากลองกินลูกพับไหม
ลูกพับอืม มันก็ ก็ก็น่าคิดนะ อยู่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 จังหวัดไหนครับผม อะไรนะ ไม่มีเสียง เสียงหายไปแล้ว ไม่ดี อะไร เบาไป อะไรครับเนี่ย เกิน ลูก สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรอยู่ครับ
ยูมิ
ทำอะไรทำอะไรอยู่ครับ
ดูแล้วแล้ว
ไปไปเรียนหรือไปเรียนหรือไปนอนเนี่ย
ยูมิเลยอ่ะ
ไปเรียนหรือไปนอน
ฮัลโหลเธอ
ครับไปเรียนหรือไปนอน
ได้ยินเราไหม
ได้ยินเหรอผมได้ยิน
ชื่ออะไรอ่ะ
ผมชื่อเปียกครับผมแล้วชื่ออะไรนี่
ทำไมเสียงค่อยจัง
เสียงค่อยค่อยก็ว่าอยู่มันก็เสียงค่อยอีหลีแหละ
เสียงเบาอ่ะ
เบาอีหลี
ฮัลโหลได้ยินไหม
ได้ยินอยู่ครับได้ยินได้ยินถูกไหมครับ
หน้าเธอคุ้นๆนะ
หน้าคุณ หน้าคุณยังไง หน้าคุณยังไง
เหมือน คุ้นๆเหมือนแฟนเราในอนาคตเลย
เราว่าแล้วต้องมาไม้นี้
รู้ทันอีกแล้ว
<laughs> รู้ทันตั้งแต่ เขาไม่เรียกว่ารู้ทันเขาเรียกว่ารู้ใจ
เนี่ย อยู่จังหวัดไหนเนี่ย
อยู่จังหวัดหนองบัวลำพูครับผมอยู่จังหวัดไหนเนี่ย
ฮะอะไรนะ
หนองบัวลำพู
อยู่อะไรไกลสบาย
อยู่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 จังหวัดไหนครับ จังหวัดไหน
อยู่โคราช
โอ้ก็แค่บินมาโคราชแล้วตามไปต่อที่เชียงราย
แหม เธอกินอะไรมาเนี่ย
ทำไมหรอ
กินอะไรมาทำไมน่ารักจัง
ไม่ มาอีกแล้ว
บอกเราบ้างเดี๋ยวเราจะไปกิน
เรากินพริก
กินพริก
ใช่
เรากินเธอได้ปะล่ะ
พาม <laughs> เราไม่ พริกอ่ะเราไม่เผ็ดหรอกแต่เราแม่ง
ฮะ เราอะไรเธอไม่เผ็ดแล้วเธออะไรนะ
เนาะ ผมไม่เผ็ดเนี่ยผมไม่เผ็ดเด็กๆกินได้
เนี่ยใช่ปะ
ใช่นะ
อายุเท่าไหร่เนี่ย
อายุอายุให้ทายดิ
สิบ ยี่สิบ
ยี่สิบพอดี อายุ
ยี่สิบปะ
ใช่ครับอายุยี่สิบครับผม
ยี่สิบจริงเหรอ
ใช่
เฮ้ย
อายุเท่าไหร่ครับ
เฮ้ย
อายุเท่าไหร่